ใช้ AI แต่งเพลงให้แบรนด์สินค้า คลิปนี้นะคะหวานจะมาเปรียบเทียบ AI 3 ตัวค่ะ ให้เขาแต่งเพลงโฆษณาให้กับแบรนด์หรือสินค้าของเรา เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานจะมาเปรียบเทียบ AI ทั้ง 3 ตัวนะคะ ให้เขาช่วยแต่งเพลงโฆษณาให้กับสินค้าของเรา ก็จะมี ChatGPT Gemini แล้วก็ Claude AI ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ หวานจะใช้แบบเวอร์ชันฟรีนะคะ และหลังจากที่เราได้เนื้อเพลงมาแล้วเนี่ยนะคะ หวานก็จะทำการให้ Suno AI เนี่ยเขาช่วยสร้างเพลงออกมาให้เราจริง ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า AI ตัวไหนจะสามารถแต่งเพลงได้เจ๋ง ได้เพราะได้ติดหูมากที่สุดค่ะ และถ้าคุณอยาก support ช่องผู้หญิงแก้มกลมนะคะ ก็แค่กด subscribe กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยไม่กดข้ามโฆษณา แค่นี้คุณก็สามารถ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้ง่ายๆแล้วค่ะ และถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟหวานนะคะ คุณสามารถกดที่ปุ่มจอยด้านล่างนี้ เพื่อ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ หลายๆคนนะคะ น่าจะเคยไปเดินห้างใช่ไหมคะ และได้ยินเพลงโฆษณาต่างๆ ถ้าพูดถึงเพลงของแบรนด์สินค้าต่างๆ ที่ฮิตติดหูมากๆเลยเนี่ยนะคะ หวานก็คงจะนึกถึงเพลงแลคตาซอย 5 บาท 125 มิลลิลิตร เพลงนี้นะคะได้ยินมานานมากๆ แล้วก็ยังร้องได้จนถึงปัจจุบันนะคะ เวลาเห็นแลคตาซอยทีไรนะคะ หวานก็จะร้องเพลงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หรือเวลาที่เราไปเดินห้างนะคะ แล้วก็เราได้ยินเสียงเพลงในห้างเนี่ย ได้ยินบ่อยๆ จนติดหูกลับมาร้องที่บ้าน อย่างเช่นเพลง ข้าวแสนดี ดีดีดี หุงง่ายๆ ใส่น้ำคงที่ หรือว่าเวลาที่เปิดเข้ามาในพอดแคสต์นะคะ แล้วก็ได้ยินเพลงคานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่แบบเราได้ยินปั๊บแล้วเราร้องตามง่ายมากๆจำง่ายมากๆ ติดหูง่ายมากๆ แล้วก็แบบเรียกว่าหลอนไปได้เลยอะค่ะทุกคน ซึ่งการที่สินค้าหรือแบรนด์มีเพลงเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ตอกย้ำให้กับลูกค้าเราเนี่ยจดจำแบรนด์ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในแบรนด์ต่างๆ หรือว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเอง จริงๆแล้วคุณก็สามารถที่จะมีเพลงโฆษณาเป็นของตัวเองได้นะคะ ซึ่งในยุคที่มี AI แบบนี้เนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างเพลงออกมาเป็นเพลงได้จริง ๆ โดยใช้ AI ได้แล้วค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำการใช้ AI แต่งเพลงกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ หวานก็จะมาสร้างเพลงโฆษณาให้กับสินค้าที่ชื่อว่ามาการเรียลค่ะ ซึ่งเป็นขนมทานเล่นที่ทำมาจากผงแอลมอนด์แท้ๆเลยค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่มีขนมทานเล่นนะคะ เดี๋ยวหวานแปะตะกร้าไว้ให้ค่ะ สามารถคลิกตะกร้าในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็กดสั่งซื้อผ่าน Shopee ได้เลยค่ะ ให้เราทำการเปิด AI ทั้ง 3 ตัวขึ้นมาเลยนะคะ ChatGPT Gemini แล้วก็ Claude AI ค่ะ ทั้ง 3 ตัวนะคะ หวานจะใช้เวอร์ชันฟรีทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หวานจะใส่ prompt แบบนี้ค่ะ ช่วยแต่งเพลงสำหรับสินค้ามาการเรียลซึ่งสินค้ามาการเรียลนี้เป็นขนมทานเล่นที่ทำมาจากผงถั่วแอลมอนด์หอม หวาน มัน ทานเพลินมากๆ รูปแบบขนมน่ารักเป็นงาน handmade ทำกันชิ้นต่อชิ้น สั่งได้ที่ IG มาการองช็อปช่วยแต่งเพลงเพื่อโปรโมทสินค้า โดยอยากให้เนื้อเพลงโดนใจ Gen Z เนื้อหาเพลงต้องเข้าถึงง่าย เนื้อหาเพลงต้องเข้าใจง่าย เข้าถึงง่าย และแต่ละท่อนเนี่ยมีความคล้องจองนะคะจำง่าย ร้องตามง่าย ติดหู แล้วก็เป็นเพลง jingle สั้นๆ ใช้เพื่อการโฆษณา ตัวอย่างเพลงที่ชอบก็คือเพลงแลคตาซอย 5 บาท 125 มิลลิลิตร แต่งออกมาให้หน่อยค่ะ โดยหวานจะใช้ prompt เดียวกันนี้เลยนะคะ กับ AI ทั้ง 3 ตัวนี้ค่ะ แล้วก็กด generate ได้เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคน เรามาดูเนื้อเพลงที่ ChatGPT แต่งให้กันก่อนเลยนะคะ มากเรียวหอมหวานมันอัลมอนด์เน้นๆทำด้วยมือทุกวัน กรอบเพลิน ไม่อยากวาง น่ารักทุกชิ้นต้องรีบสั่ง มากเรียว มากเรียว อยู่ใน IG มาการองช็อปเขาเอาจุดขายทั้งหมดของสินค้าของเรานะคะ มาแต่งเป็นเพลงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหมายเหตุด้านล่างบอกด้วยนะคะว่าสามารถใส่เสียงร้องแบบน่ารักน่ารักหรือลูกเล่นเสียงเด็ก เสียงสาวสดใส มีจังหวะสนุกสนุกที่เหมาะกับ TikTok หรือ IG Reels นะคะท่อนมาเรียวมาเรียวทำซ้ำได้ถ้าจะเน้นให้ติดหูมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นเนื้อเพลงที่ ChatGPT เขาแต่งให้หวานนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดู Gemini กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ Gemini นะคะเขาเขียนระบุมาเลยนะคะว่าให้เป็นแนวดนตรีป๊อปสดใสนะคะ สนุกสนาน แล้วก็แบ่งแยกออกมาเป็น 3 ท่อนค่ะ ท่อนแรกนะคะ หิวเมื่อไหร่ต้องรีบจัดมาการเรียวหอมหวานมันฟินจัด เต็มเต็มคำอัลมอนด์แท้ๆ คัดมาอย่างดี handmade ทุกชิ้น น่ารักสุดๆเลย มาการเรียว มาการเรียว อร่อยเพลินเกินห้ามใจ มาการเรียว มาการเรียว ทัก IG มาการองช็อปได้เลย แล้วเขาก็อธิบายแนวคิดของเพลงข้างล่างด้วยนะคะ บอกว่าเขาใช้คำง่ายๆ เข้าใจง่าย เป็นคำที่ Gen Z คุ้นเคย แล้วก็เข้าใจง่าย เช่นคำว่าฟินจัด คำว่าเต็มเต็มคำ น่ารักสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาแต่งเพลงเนี่ยให้คล้องจองแล้วก็จำง่ายนะคะ มีคำว่ามากาเรียวร้องซ้ำๆให้ติดหูนะคะ รวมถึงการสร้างเนื้อเพลงนี้เนี่ยสั้นกระชับนะคะ เพราะว่าเป็น jingle สั้นๆ ที่เหมาะกับโฆษณาไม่ยืดเยื้อ ดึงจุดเด่นของสินค้ามาการเรียวมาใช้ในเพลงนะคะ ว่ามาการเรียวเนี่ยทำมาจากอัลมอนด์บดเป็น handmade นะคะ แล้วก็อร่อยเพลินค่ะ และได้บอกช่องทางการสั่งซื้อด้วยนะคะ ว่าสามารถสั่งซื้อได้ทาง IG มาการองช็อปนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดู AI อีกตัวหนึ่งกันดีกว่านะคะสำหรับ Claude AI นะคะ เขาได้สร้างเพลงมาให้หวานทั้งหมด 3 เวอร์ชันเลยนะคะทุกคนเวอร์ชันที่1เนี่ยบอกว่าเป็นสไตล์เพลินๆ catchy นะคะมาการเรียวหอมหวานมันอัลมอนด์แท้ๆทำด้วยมือ ขนมน่ารัก handmade จริงๆ ทานเพลินมาก อร่อยทุกคำ และบอกด้วยนะคะ มีท่อนคอรัสให้ติดหูว่ามาการเรียว เย่หอมหวานมันเวอร์ สั่งที่ IG มาการองช็อป มาการเรียวต้องลอง ส่วนเวอร์ชันที่2เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นแรป Gen Z ค่ะ โย มาการเรียวคือขนมขั้นเทพอัลมอนด์ผง หอมใส ไม่ fake handmade จริง ทำทีละชิ้น ทานเพลินมาก เด็ด ปัง ดิบ เอ๋ ทำไมดิบด้วยนะคะ แปลกๆนะคะ เนื้อเพลงแปลกๆแล้วเขาก็บอกว่าฮุกสั้นๆ ติดหลง มากเรียว ปัง หอมหวานมัน เด็ด มาการองช็อป IG ต้องลอง ต้องซื้อ แล้วก็เวอร์ชันสุดท้ายเวอร์ชันที่ 3 นะคะ เป็นสไตล์ป๊อปค่ะ ขนมน่ารัก มากเรียว หอมหวานมัน อร่อยเวอร์ ทำด้วยใจ handmade ทุกชิ้น อัลมอนด์แท้ๆ เพลินทุกคำ คอรัสนะคะ มากเรียว มากเรียว หอมหวานมันเจ๋งๆ สั่งที่ IG มาการองช็อป มากเรียว รอไม่ไหวนะคะแล้วเขาก็แนะนำมาด้วยนะคะว่าเวอร์ชันที่1เนี่ยก็เหมาะกับ TikTok IG Reels นะคะ ส่วนเวอร์ชันที่2เนี่ยจะดึงดูด Gen Z นะคะที่ชอบแนวในฮิปฮอป ส่วนเวอร์ชันที่3เนี่ยนะคะก็เหมาะกับโฆษณาทั่วไปน่ารักน่ารักนะคะอ่ะโอเค หลังจากที่เราได้เนื้อเพลงมาจาก AI ทั้ง 3 ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อเพลงที่ได้เนี่ยไปให้ Suno AI ช่วยสร้างออกมาเป็นเพลงจริงๆ ให้กับเราดีกว่านะคะ โดยเวอร์ชันของ Suno AI ที่หวานใช้ในวันนี้เนี่ยนะคะ หวานเป็นการ Subscribe จ่ายเงินรายเดือนเพื่อใช้งาน Suno AI นะคะ เพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยคือการสร้างเพลง jingle เพลงโฆษณา เพื่อนำไปใช้ประกอบการขายสินค้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการใช้งานของเราเนี่ยเป็นลักษณะของ commercial use หรือว่าเชิงธุรกิจนะคะ การใช้งาน Suno ในการแต่งเพลงเพื่อ commercial use เนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้งานแบบจ่ายเงินเพื่อใช้งานนะคะ ถ้าเราใช้แพ็กเกจฟรีเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานแบบ commercial use ได้นะคะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ในคลิปนี้หวานอาจจะไม่ได้บอกแบบละเอียดนะ ถ้าใครอยากดูวิธีการใช้งาน Suno นะคะ หวานเคยมีคลิปสอนสมัครแล้วก็สอนใช้งานไปแล้วนะคะ สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ และล่าสุดนะคะ หวานก็ใช้ Suno ในการสร้างเพลงให้กับหวานนะคะ ซึ่งหวานเนี่ยได้อัดเสียงของหวาน หวานได้ทำการร้องเพลงนะคะ แล้วก็ได้ทำการอัปโหลด audio ของหวานขึ้นไปบน Suno แล้วให้ Suno เขาช่วยทำการแต่งทำนองให้กับเนื้อเพลงของหวานนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะกลับมาที่เนื้อหาของเรานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะสร้างเพลงโฆษณานะคะ และหวานใช้เวอร์ชัน 4.5 plus นะคะ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะคะ แล้วก็ต้องเสียเงินในการใช้งานนะคะ หวานจะเข้ามาที่ Custom ตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หวานจะเริ่มจากการไปเอาเนื้อเพลงที่ ChatGPT แต่งให้หวานมาใส่ที่ช่องนี้เลยค่ะ ส่วนสไตล์เพลงนะคะ เดี๋ยวหวานจะใช้สไตล์เพลงเป็นสไตล์ป๊อปค่ะ แล้วหวานก็จะพิมพ์บอกเขาไปด้วยนะคะว่าเป็น jingle ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรง vocal gender นะคะ ตรงนี้เนี่ยหวานอยากให้เสียงร้องเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ หวานจะเลือกเป็น female ค่ะ แล้วตรง song title นะคะ หวานจะเขียนระบุไว้นิดนึงนะคะว่า ChatGPT ค่ะ เวลา generate ออกมาแล้วนะคะ เราจะได้ไม่ลืมนะคะว่าเนื้อเพลงนี้เนี่ยได้มาจาก ChatGPT ค่ะแล้วก็กด create ได้เลยค่ะ เราก็จะได้เพลงออกมาทั้งหมด 2 เวอร์ชันแบบนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปนะคะ ใน 2 เวอร์ชันนี้หวานขอเลือกมา 1 เวอร์ชันก่อนแล้วกันนะคะ เป็นเวอร์ชันที่หวานรู้สึกว่าหวานชอบ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงแรกกันก่อนเลยนะคะ
มาการีลบวันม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 อนเน้นนำทำด้วยมือทุกวัน ก็เพิ่มเรียกว่าง รักทุกชิ้นต้องรีบสั่งมาการเรียลมาการเรียลอยู่ในไอจีมาการองชอบตั้งใจ ไม่ทำตรงนี้ไม่ทำตรงไหนชิวไม่ต้องสั่งตั้งใจมาการเรียล
เวอร์ชันนี้น่ารักมากๆนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงท้ายๆของเพลงทำไมเหมือนมีเนื้อเพลงเพิ่มขึ้นมาเองก็ไม่รู้นะคะหวานฟังไม่ออกด้วยว่าเขาร้องว่าอะไรนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราไปเอาเนื้อเพลงของ Gemini มาลองให้ Suno AI เขาช่วยสร้างเพลงให้กับเราบ้างดีกว่านะคะหวานก็จะไปทำการ Copy เนื้อเพลงที่ Gemini เขาสร้างให้มาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอามาวางแทนเนื้อร้องเมื่อกี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวหวานลบชื่อท่อนออกไปด้วยนะคะเขาจะได้ไม่งงนะโอเคแล้วก็ setting ต่างๆหวานใช้เหมือนเดิมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสไตล์เพลงหวานก็จะใช้เป็น pop jingle เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ให้เป็นนักร้องผู้หญิงเหมือนเดิมค่ะส่วน song title นะคะหวานเปลี่ยนเป็น Gemini นะคะจะได้ไม่สับสนนะหลังจากนั้นนะคะก็กดที่ปุ่ม create ได้เลยค่ะและเพลงที่ได้ก็คือเพลงนี้ค่ะ
คิวเมื่อไรต้องรีบจัดมาการีลหอมหวานมันฟินจัดเต็มเต็มคำอมรใจเธอเกิดมาอย่างดีเห็นเม็ดทุกชิ้นน่ารักสุดชีเลยมาการีลมาการีลอร่อยเพลินเกินห้ามใจมาการีลมาการีลทักไอจีมาการองชอบได้เลยมาการีลมาการีลอร่อยเพลินเกินห้ามใจมาการีลมาการีลทักไอจีมาการองชอบได้เลย Oh yeah, oh yeah. คิวเมื่อไรต้องรีบ
หวานชอบนะเวอร์ชันเนี้ยหวานรู้สึกว่าเขาร้องได้เคลียร์ดีนะคะแล้วก็แบบพอฟังแล้วมันเหมือนฟังรู้เรื่องว่าแบบเขาร้องว่าอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไอ้ท่อนที่พูดว่ามากะเรียวมากะเรียวอร่อยเพลินเกินห้ามใจมากะเรียวมากะเรียวทัก IG มาการองช็อปได้เลยมันแบบมันเหมือนตอกย้ำชื่อสินค้าให้กับเราได้อย่างดีด้วยอะค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวกดไลค์ไว้นิดนึงนะคะเราจะได้จำได้ว่าเราชอบเพลงเวอร์ชั่นไหนนะคะGemini จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลองเอาเนื้อเพลงที่ Claude AI เนี่ยเขาได้สร้างให้มาใส่ใน Suno AI ให้เขาสร้างเพลงให้กับเราดีกว่านะคะหวานก็ไป Copy มาเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะคะหลังจากนั้นหวานเปลี่ยนชื่อ Song Title เป็น Claude นะคะแล้วก็กด Create เลยค่ะและเพลงที่ได้ก็คือเพลงนี้ค่ะ
มาการเรียนหอมหวานมันอร่อยแท้ๆทำด้วยมือ ขนมน่ารัก handmade จริงๆ ทานเพลินมาก อร่อยทุกคำ มาการเรียลหอมหวานแม่สั่งที่ไอจี มาการองชอบมาการีนต้องลอง
หวานว่าเวอร์ชันเนี้ย มันเป็นเพลงที่แบบดูเป็นเพลงที่เป็น jingle โฆษณามากเลยอะแบบเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเปิดบ่อยๆ ก็มีความแบบหลอนหูได้เหมือนกันอะทุกคนชอบค่ะเวอร์ชันนี้หวานชอบนะ ซึ่งในบรรดาเพลงที่สร้างมาทั้งหมดนี้นะคะ หวานรู้สึกว่าหวานชอบเพลงที่ Gemini กับ Claude เขาสร้างขึ้นมานะคะ และ Suno เขาก็สร้างออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ และทุกคนหลังจากที่ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยชอบเวอร์ชันไหนกันบ้างคะ พิมพ์คอมเมนต์บอกหวานไว้หน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ และถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ AI ในชีวิตประจำวัน การใช้ AI และการใช้ Canva ในการทำงานด้านต่างๆ การวาดรูปหารายได้เสริมทำ digital product เพื่อส่งขายเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็ติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย